ຄຳສັບຄອບຄົວເນາະ family แปลว่าครอบครัว family แปลว่าครอบครัวเนาะ family แปลว่าครอบครัว แล้วคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญในการเรียนภาษาอังกฤษเนาะมื้อนี้เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้อาจารย์จะมาสอนให้เนาะก็คืออ่าก่อนอื่นเบิดก็มีในครอบครัวเฮากับพ่อและแม่ตัวอย่างว่า parents เนาะคำว่า parents parents แปลว่าพ่อแม่เนาะหมายความว่าถ้าได้ยินคำนี้แม่นควบกันเลยเนาะทั้งพ่อทั้งแม่เนาะเขาห้องอ่าเขาห้องบัดเดียวก็คือ my parents ตัวอย่างว่า parents อ่าพ่อแม่น father father เนาะแปลว่าพ่อเนาะ mother mother แปลว่าแม่เนาะ son son แปลว่าลูกชาย son แปลว่าลูกชาย daughter daughter แปลว่าลูกสาว daughter แปลว่าลูกสาว older brother older brother older brother แปลว่าอ้ายเนาะถ้าตัวอย่างว่าถ้าว่าว่า brother ซื่อๆมันมีความหมายสองอย่างก็คืออ้ายกับน้องเพราะว่าในภาษาอังกฤษถ้าว่า older brother ก็คือผู้ที่เฒ่ากว่าเนาะก็คือเป็นอ้ายเฮาเนาะ brother ก็อ้าย younger brother ก็น้องชายเนาะ younger brother เนาะแปลว่าน้องชาย older sister older sister older sister แปลว่าเอื้อย younger sister younger sister แปลว่าน้องสาว aunt aunt แปลว่าป้าเนาะ aunt แปลว่าป้า uncle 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 แปลว่าลุงอ่าโอเคเฮาก็ไปเบิ่งต่อไป grandparents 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 ก็คือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะหรือว่าปู่กับย่าก็ได้เนาะคำว่า grandparents นี่ก็แม่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าปู่กับย่าเนาะอันนี้หมายความว่าเว้าควบสองกันเลยถ้าว่าเป็น grandfather ซื่อๆถ้าว่าเป็น grandfather grandfather ก็คือหมายความว่าพ่อเฒ่าเนาะหรือว่าหรือว่าปู่ก็ได้เนาะแปลได้เบิดสองเนาะทั้งพ่อเฒ่าและปู่ grandmother Grandmother แปลว่า แม่เฒ่าเนาะหรือว่าแปลว่าย่าก็ได้เนาะการเบิดสองเนาะแม่นบ่เพราะว่าในภาษาอังกฤษ ในภาษาลาวเฮาคัน พี่น้องทั้งพ่อเนาะตัวอย่างว่าพ่อของพ่อก็เป็นปู่แม่นบ่แม่ของพ่อก็เป็นย่าเนาะและก็แม่ของแม่ก็เป็นแม่เฒ่า พ่อของแม่ก็แม่นพ่อเฒ่าแบบนี้นะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาจะเว้าอันเดียวกันเลยเนาะก็คือบ่ว่าสิแม่ของพ่อและแม่ของแม่เฮาก็ว่าว่าแม่เฒ่าเบิดเนาะ grand คำว่า granddaughter granddaughter ก็แม่นหลานสาวเนาะ granddaughter ก็แม่นหลานสาวหลานสาวก็คือลูกของลูกเนาะลูกสาวของลูกแบบนี้นะ คำว่า grandson เนาะ grandson ก็แปลว่าหลานหลานชายอันนี้ก็ลูกชายของลูกแบบนี้นะ grandson แปลว่าหลานชายเนาะ แล้ว niece niece เนาะ niece niece แปลว่าหลานผู้หญิงเนาะ หลานผู้หญิงที่เป็นลูกอ้ายหรือว่าลูกของน้องเฮาตัวอย่างว่า อาจารย์มีอ้ายแล้วเราอ้ายของอาจารย์มี มีลูกที่เป็นผู้ที่เป็นผู้หญิงก็แม่นอันนั้นแม่น niece เนาะแม่น niece ของอาจารย์ก็คือเป็นหลานเป็นหลานสาวเนาะ ตัวอย่างว่า nephew เนาะ nephew ก็แม่นหลานหลานที่เป็นผู้ชายเนาะแต่ว่าเป็นลูกอ้ายหรือว่าลูกน้องของเฮาลูกเอื้อยลูกน้องแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็คือตัวอย่างว่าถ้าว่าเอื้อยของเฮาเนาะเอื้อยของอาจารย์มีลูกแต่ว่าเป็นผู้ชายกับแม่น nephew เนาะอันนั้นก็แม่น nephew ของของอาจารย์เนาะอันนี้ก็เอิ้นว่า nephew เนาะก็แม่นหลานหลานผู้ชายเนาะหลานที่เป็นลูกอ้ายลูกน้องเนาะก็ หวังว่าทุกคนก็คงจะบ่สับสนไปได้เนาะ Father in law เนาะ father in law father in law father in law แปลว่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าในอันนี้แม่นพ่อเฒ่าที่เป็นแม่มีอ่าเป็นพ่อเมียเนาะเป็นพ่อของเมียเขาเอิ้นว่าพ่อเฒ่าแม่นบ่เนาะก็คือ father in law mother in law mother in law แปลว่าแม่เฒ่า แม่เฒ่าที่แปลว่าแม่ของเมียนะเนาะก็คือความหมายก็คือ mother กับแม่ in law กับแม่ในกฎหมายเนาะแม่ในกฎหมายก็คือแม่เฒ่านั่นแหละความหมายก็ได้เนาะ คำว่า daughter in law daughter in law อ่าเป็น daughter in law ก็แม่นลูกไผ่เนาะ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวอาจารย์แก้เนาะ อ่าเป็น daughter อาจารย์ลืมแก้ อ่า daughter daughter in law daughter in law แม่นลูกไผ่คำว่า son in law เนาะ son in law แม่น แม่นลูกเขย คำว่า son in law son in law เนาะ son in law แม่นลูกเขยคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัว Family family ครอบครัว family ครอบครัว Parents พ่อพ่อแม่เนาะคำว่า parents เป็นพ่อแม่ Father พ่อ father พ่อ Mother แม่ mother แปลว่าแม่ Son แปลว่าลูกชาย Son แปลว่าลูกชาย Daughter daughter แปลว่าลูกสาว Daughter แปลว่าลูกสาว Older brother older brother แปลว่าอ้าย Older brother แปลว่าอ้าย Younger brother younger brother แปลว่าน้องชาย Younger brother แปลว่าน้องชาย Older sister older sister older sister แปลว่าเอื้อย Younger sister younger sister แปลว่าน้องสาว Younger sister แปลว่าน้องสาว Aunt aunt แปลว่าป้า Aunt แปลว่าป้า Uncle uncle แปลว่าลุงเนาะ Grand อ่า grandparents grandparents แปลว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือว่าปู่ย่าก็ได้เนาะ Grandfather แปลว่าพ่อเฒ่า หรือว่าปู่ Grandmother grandmother แปลว่าแม่เฒ่า หรือว่าย่า Granddaughter granddaughter แปลว่าหลานสาว Grandson grandson แปลว่าหลานชาย Niece แปลว่าหลานอ่าหลานผู้หญิงเนาะที่เป็นลูกอ้ายลูกน้องเนาะ Nephew หลานที่เป็นผู้ชาย แต่ว่าเป็นลูกอ้ายลูกน้องของเฮาเนาะ Father in law แปลว่าพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าที่เป็นพ่อของเมีย Mother in law Mother in law แปลว่าแม่เฒ่าที่เป็นแม่ของเมียเนาะแม่เฒ่าที่เป็นแม่ของเมีย Daughter in law daughter in law แปลว่าลูกไผ่เนาะ Son in law son in law แปลว่าลูกเขยเนาะอันนี้ก็จบเนาะเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวเนาะอ่าถ้าว่าใครสนใจเรียนอ่านำอาจารย์ อันนี้ก็เป็นข้อส่วนหนึ่งที่อาจารย์สอนอยู่ในคอร์สออนไลน์เนาะถ้าว่าใครสนใจเรียนก็ฝากเบอร์เมียนได้เนาะในกล่องคอมเมนต์หรือติดต่อหาอาจารย์ที่เบอร์ ศูนย์ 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี